ทำแบบนี้ต้องการอะไรอิงฟ้าวราหะเดือดหนักมากค่ะลั่นแรงกลางทวิตเตอร์บอกว่าเธอกับบุคคลนี้เป็นแค่เพื่อนกันและจะไม่ขอตอบคำถามเกี่ยวกับบุคคลนี้อีกค่ะหลังจากที่ได้รับรางวัลค่ะสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะก็มีทั้งกำลังใจจากคนรอบข้างรวมถึงมีกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาต่างๆนานามากมายที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องสรีระของเธอนั่นเองค่ะจนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ใน ไอ จี Story ว่าเรื่องภาษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแล้วเจ้าตัวก็รู้สึกภูมิใจมากๆกับภาษาของตัวเองนั่นเองค่ะล่าสุดก็ได้มีกระแสดราม่าตามมาติดๆเลยแต่กระแสดราม่าครั้งนี้ค่ะทำให้สาวอิงฟ้าต้องออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ค่ะโดยระบุข้อความว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นการโทรมาให้กำลังใจเรื่องดราม่าการประกวดที่กำลังเจอเพียงแค่ช่วงวินาทีสั้นๆในสถานะเพื่อนที่รู้จักคนหนึ่งเท่านั้นหยุดโยงหรือสร้างความสัมพันธ์ในสถานะอื่นครั้งนี้ยืนยันแล้วและถือเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนี้จะไม่ขอตอบเรื่องประเด็นบุคคลนี้อีกหลังจากที่ข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะบรรดาแฟนคลับและหลายคนที่เข้ามาเห็นค่ะก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจเจ้าตัวค่ะว่าขอบคุณอิงฟ้ามากๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เจ้าตัวค่ะกล้าที่ออกมาปกป้องตัวเองและคอมเมนต์เข้ามาเฉลยทันทีค่ะและหลายคนค่ะก็ยังคงงงว่าเรื่องที่อิงฟ้าโพสต์เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่หลายคนก็มีการเข้ามาถามค่ะว่าอันนี้มันคือเรื่องอะไรอยากให้หลายคนช่วยเฉลยให้หน่อยซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปค่ะและยังคงตั้งข้อสงสัยให้กับเหล่าโซเชียลว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเพราะหลังจากช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสาวอิงฟ้าวราหะได้มีการโพสต์ทวิตเตอร์อีกครั้งโดยระบุข้อความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าต้องการอะไรอย่าทำแบบนี้อีกถ้าหวังดีกันอย่าติดต่อหรือพยายามทำแบบนี้ขอให้จบกันและฟ้ากับบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันต่อจากนี้ซึ่งหลังจากข้อความที่สาวอิงฟ้าทวิตไปครั้งล่าสุดค่ะก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับและแฟนนางงามเข้ามารีทวิตกันอย่างต่อเนื่องและก็มากมายเลยทีเดียวรวมถึงให้กำลังใจสาวอิงฟ้าแล้วก็ได้มีการอาจจะพาดพิงไปถึงบุคคลที่สามที่ทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอิงฟ้าวราหะไม่ได้ง่ายจริงๆค่ะ มีดราม่าเข้ามาไม่เว้นวันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าสาวอิงฟ้าออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีก หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ย ทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ